ใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับแล้วก็คุณจินเจเจครับมอบรางวัลเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกับเข่าลอยอุ้ยศอกกับเข่าลอย สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับโดยเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีครับรวมถึงร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับทั้งสองที่โดยคุณจิ้นเจเจครับขอบคุณครับคุณจิ้นเจเจ
โอ้โห บนเวทีเดือดกันต่อครับมาปักศอกแหลมแหลมคมๆเล่นกันครับ สองยกผ่านไปครับมาทางด้านของมังกรเพชรดูได้เปรียบในช่วงต้นยกที่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ครับความได้เปรียบเสียเปรียบไม่รู้อยู่ที่ใครครับกำลังบวกกำลังใส่กันไป
มาจัดยังไงครับโปรโมเตอร์โบ๊ทของเราครับนี่มันต้องแบบนี้ครับอ่าแดงจากยโสธรนะครับมังกรเพชรส่วนน้ำเงินจากสุราษฎร์จิ๊กซอมาแลกกันต่อครับในเกี่ยวได้ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการไพฑูรย์แยกเลยครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อืมอ้าวนี่ครับมาหาช่วงช่วงกลางยกสามโอ้ยซ้ายไปมังกรเพชร อ่ะจิ๊กซออืออย่าลืมนะครับคู่นี้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยครับหนึ่งปอนด์เดี๋ยวดูมามีผลไหมมีโอ้ยศอกศอกศอก
โอ้โห ดูครับยกที่แล้วนี่จิ๊กซอโดนแล้วครับโดนหนักๆโดนแรงๆแต่ว่าแสดงเห็นแล้วครับว่าทนได้ครับ มังกรเพชรยกที่แล้วนี่ไปๆโดนนิดเดียวครับยังไม่เต็มครับเพราะฉะนั้นยังไม่รู้แล้วครับว่าถ้าโดนจังๆทนได้เหมือนจิ๊กซอหรือเปล่าครับบอส
หมอยามีฉีดยาให้แดงด้วยนะครับมังกรเพชร
โอ้โห
หกหมื่น บาท ช่างนุ่นตะโกนมาบอกว่าเอาไปหกกำปั้นครับ
โอ้โห
คู่นี้
โอ้โห
ใครอยู่ใครไปไฟหรือโหดในรุ่นจิ๋วเลยครับล็อกได้แต่ว่ายังตีไม่ได้กรรมการต้องแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับโอ้โหไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยครับคู่นี้อือหือ มาจิ๊กซอจิ๊กซอลูกศิษย์พี่ไฝไทยแลนด์ครับอือหือดูมาแม่กรรมการไพฑูรย์สับสับโอ้โอ้มามาเป็นชุดมาทีมาเป็นชุดเหมือนกันครับน้ำเงิน
โอ้โห แม่จิ๊กซอนี่แกลืมไปหรือเปล่าครับว่าที่คิ้วขวาของแกนี่มีแผลแตกครับแผลใหญ่ด้วยแต่ว่าเลือดไม่ไหลออกมาครับ เลยไม่ได้เป็นกังวลอะไรครับเดินใส่เข้าไปดูครับมาศอกซ้ายมังกรเพชรศอกขวาขึ้นมาเหมือนกันเอา
อ่ะมาสอดสอดไหนสอดไหนตีอยู่ครับแม่แต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องครับโอ้โหคู่นี้ได้ลุ้นได้เสียวได้บิดทุกวินาทีเลยครับอ้าวซ้ายคืนไปขวามาก็ต้องมีซ้ายคืนครับอ่าแข้งหมัดหมัดมาว่าคู่นี้ไม่ดีคนละอย่างครับ
โอ้ โอ้โห เอา โอ้โห
นี่ครับมาเสียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ศอก
อือหืออือหือ
โอ้โห
มาดูครับถือว่าเป็นนักชกครบเครื่องด้วยกันดูคุณติ๊บดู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 โอ้เอาอือ
โอ้โหศอก โอ้โหดูครับ เสียบเข้าไปไล่เข้าไปบวกเข้าไปยัดเข่าเอาดูครับไหนก็ไม่ยอมจิ๊กซอเสียบ มังกรเพชรเสียบต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างยัดครับบอส
โอ้โหร่างกายนี่แกร่งทั้งแผ่นทั้งคู่เลยครับโดนหนักๆทั้งคู่แล้วนะครับมังกรเพชรก็โดนครับจิ๊กซอก็โดน
โอ้ โอ้ย
มามาถ้ามวยต่อยหน้าหงายเอาศอกไปมาศอกคืนยัดเข่าไป
หน้าหงายโอ้โหโอ้โห เสียบโอ้
มามาหมด
โอ้โห เดือดจริงๆ
หมดยกโอ้โห
คุณยอด muaythai ยอดแชมเปี้ยนโลกและที่ค่ายนี่ยังมีทั้งน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ครับเพชรมณี ซี พี เอฟ สองแชมเปี้ยนโลกสองคนเท่านั้นนะครับของเมืองไทยอยู่ที่สาสกุลยิมแหละครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสามยกผ่านไปเดือดถึงใจเหลือเกินครับมาเดือดกันต่อยกที่สี่ครับแม่ยกนี้ทั้งสองคนครับเดินหน้าเข้าหากันครับวัดชนวงในแล้วครับออส
โอ้น่าชื่นชมนะครับ
โอ้มัด
ชกชกชกกันสนุกเหลือเกินครับ
โอ้โห
มังกรเพชรซ้ายคืนขวาครับจิ๊กซอว์อ้าวโอ้โหแทง
เสียบ โอ้แทงแหลมมาก
มากครับ แทงเจ็บเลยนะครับทางด้านมังกรเพชรอ่าต่อเนื่องไหมแหมทำไมต่อเนื่องกรรมการไพฑูรย์แยกเลยครับ
อ่า อ่าอ่านี่ครับจิ๊กซอขยับขยับแต่ว่าเดี๋ยวดูซ้ายซ้ายมังกรเพชรเอาหลุดโดนขวาคืนนี่ครับ อ่านี่อยู่ในทรงเก่งของตัวเองครับขยับเดินจิ๊กซอตัวเล็กจะได้หนึ่งปอนด์นี่ครับมา ต่อยหมัด
โอ้โห
เตะขวาต่อยขวาคุณติ๊บ
มายืนใกล้ๆครับออกอาวุธยาวๆก็จริงครับแต่ว่าหมัดของทั้งสองคนครับหมัดหน้านี่เคาะแคบๆแต่แม่นครับเอาหมัดขวาจิ๊กซอมาเอาเอาบวกพลอกขึ้นไม่ยอมออสเอาดูใครพลาดใครโดน
มาต่อยมาต่อยคืนเอาแทงไปแทงคืนศอกไม่ถึงครับแข้งขวาคืนไปครับ
เสียบ โอ้โห
โอ้โหคู่นี้อาวุธ
โอ้โห
อาวุธคล้ายกันเลยครับเอามัดมัดมัด
เอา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 
มาเอาศอกคืนไปครับใกล้ๆสอดแขนล็อกจิ๊กซอล็อกตั้งตั้งไว้คืนได้ไหมตั้งไว้แหมยังคืนไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหดูครับอ่ะจิ๊กซอติดเข้าไปเดี๋ยวดูครับมา มัด ไปขวาต่อยขวาแต่ว่าเดี๋ยวมาเจ้ามังกรเพชรมีซ้ายรอบวกอูศอกด้วยแต่ว่ายังไม่โดนครับวงในวงในกรรมการแยกก่อนครับ
นาทีสุดท้ายยกที่สี่ครับมาต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เดือดแล้วครับสมราคาศึกเพชรยินดีครับนี่คู่รองเท่านั้นนะครับเอาเสียบกันต่อครับในยกนาทีนี้โอ้ยศอกขวามาครับมังกรเพชรแม่จิ๊กซอเองก็ไม่ยอมครับพยายามเปิดเกมเข้าไปเดินชนออกอาวุธไปเรื่อยครับ
น่าไม่ดูไม่ได้จริงๆครับโอ้มังกรเพชรกับจิ๊กซอครับไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนครับอ่าขยับมา
โอ้
มีหมัดกระแทกอ้าวล็อกได้แต่ว่าไม่
โอ้โห
เสียไปทีนึงครับยังไม่ต่อเนื่องครับเหลืออีกสามสิบวิปลายยกที่สี่ครับ
อ่าไม่สนครับ หาเรื่องเปิดเกมเหมือนเดิมจิ๊กซอโอ้ยดูครับเสียบเข้าไปมังกรเพชรอืมอ่ะจิ๊กซอในอืมอ่ะจับได้ดีครับโอ้โหอ่ะกรรมการไพฑูรย์กบกลางแกะแยกออกมาครับท้ายเกมแล้วนะครับยกสี่ ขยับจิ๊กซออือดูอ้าวแม่มังกรเพชรช่วงนี้จะพลิ้วพลิ้วอืออ้าวอยู่ที่จิ๊กซอเลยครับถ้าเดินช้านี่ก็ เดินช้าไม่ได้เดินช้าไม่ได้ครับเอาติดเสียบเข้าไปมังกรเพชรโอ้โห
โอ้โห
หมดยกสี่แบบสุดมันพักอาดครับแล้วก็ แผลแตกก็รับไปเข็มละห้าร้อยบาทครับขอบคุณแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับควรรักศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับยกสุดท้ายครับสามนาทีสุดท้ายของคู่รองของรายการครับมังกรเพชรมุมแดงครับทางด้านของจิ๊กซอว์น้ำเงินปล่อยตัวมาครับบรรยากาศเป็นไงไม่รู้ครับแต่ว่าโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทั้งสองคนครับทางด้านของจิ๊กซอว์ที่พยายามจะเร่งเกมเข้าไปครับเบียดเข้าไปออกอาวุธเอาคืนได้แต่ว่ามังกรเพชรที่ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทั้งคู่ครับออส
อ่ะพยายามจะเดินเข้าหานะครับจิ๊กซออยู่ห่างไม่ได้ครับเพราะว่าแม่ซ้ายของมังกรเพชรนี่ชักกาจะอ้าวเตะแม่เตะหลุดโดนโดนไปเหมือนกันเอาหมัดแม่
ว้าว โอ้ ย
วันนี้หมัดจิ้มได้ดีเลยนะครับมังกรเพชรอ่าวงในกรรมการแยกเลยครับ
โอ้โห อ่านี่ครับมาต้นเกมนี่เร่งแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับเจ้าจิ๊กซอว์แต่ว่าเมื่อกี้โดนหมัดสกัดหน้าหงายไปนิดนึงอ่ะนี่ครับแฟนๆบอกเดี๋ยวต่อเนื่องอีกนิดนึงต่อเนื่องอีกนิดนึงได้ลุ้นเลยครับจิ๊กซอว์ติดเข้าไปใช้ความรุนแรงเอาเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดทำได้ไหมอีกครึ่งยกคุณติ๊บ
อ่ะมาลุ้นมาเชียร์กันแล้วครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับในมุมของมุมน้ำเงินครับทางด้านของจิ๊กซอว์นี่ต้องให้เครดิตเขาแล้วครับแม่มีแผลแตกตั้งแต่ต้นเกมครับที่บริเวณคิ้วขวาครับแล้วก็แผลค่อนข้างเวอร์โชคดีที่เลือดไหลไม่เยอะครับแต่ว่าดูครับเขายังลุยยังพยายามหาโอกาสตัวเองมาถึงตรงนี้ได้ลุ้นอีกรอบครับบอส
เป็นมวยที่ใจสู้เหลือเกินครับตัวนิดเดียวนะครับจิ๊กซอว์อ่ะมังกรเพชรก็ชกในเกมตั้งรับรอบวกครับ อ่ะเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีกับอีกสิบแปดวิ
โอ้โห
ดักแทงแทงคืนไปมีศอก
โอ้โหศอกเอา
อ่ะยังยังไม่หมดยกสุดท้ายนี่อะไรก็เป็นไปได้นะครับ
โอ้โหได้ลุ้นทุกวินาทีครับพี่บอล
โอ้นี่ครับ ผลงานการจัด โปรโมเตอร์ดีเด่นครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ อ่าเหน็บว่าบายจิ๊กซอโอ้แต่ว่าเนี่ยครับ พอวงในปุ๊บนี่มันจะโชว์จะฉายก็ติดติดขัดขัดครับอ่านี่ครับกรรมการไพฑูรย์แยกออกมาเปิดโอกาสให้จิ๊กซอขยับขยับขยับดูครับกำปั้นขวาดูครับน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่ากำปั้นขวาของจิ๊กซอครับ
เนี่ยต้องดูแล้วครับตราบใดที่เจ้าตัวยังไม่ละความพยายามครับโอกาสก็มีเสมอแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับทางด้านของมังกรเพชรนี่ดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับสิ่งที่เขาโชว์ให้เห็นวันนี้คือจังหวะสุดท้ายจังหวะจบจังหวะจากแล้วก็การออกมาซ้ายขวาของเขาครับค่อนข้างแม่นยำครับบอส
แหมแล้วท่าทรหดนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ คือก็โดนทั้งคู่ครับ จิ๊กซอก็โดนมังกรเพชรก็โดนครับ อ่าช่วงปลายแล้วครับ ยังยังนะครับยัง
ยังมีให้เสียว
เออไม่แน่นะครับหมัดมวยนี่ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่ห้ามประมาทเลยครับเหลืออีกสิบวิครับปลายยกที่ห้าครับ
เออ
โอ้โหนี่ครับแต่ว่า เวลามัน มาหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการชกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับมิตรภาพครับ โอ้โห พอทำการแข่งขันจบสิ้นก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ กรรมการไพฑูรย์ เดินไปรับใบสุดท้ายครับ ลูกพี่ครับเสี่ยก๊อฟไซมูลสนุกเกอร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับมังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์คลับวันนี้ เฉือนชนะจิ๊ก